สวัสดีครับ พายแมชชีน Channel ครับผม วันนี้เรามากดเสาเข็มกันที่สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับผม นี่ก็หน้างานภาคบ่ายแล้วนะครับ อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับผม ในคลิปก่อนๆ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการทำงานของเสาเข็มนะครับผม บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็เป็นบริษัทที่ผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดทุกยี่ห้อนะครับ จะเหลี่ยมจะไอจะกลมนะมีหมดนะครับ ทุกไซส์นะครับ เป็นงานอาชีพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขับแมคโครขับรถตอกขับเทรลเลอร์ขับเครนนะครับ มีครบหมดเลยครับผมครบวงจรนะครับ อยู่ในโรงในลายผสมปูนรถผสมรถปูนรถปูนเทมีหมดนะครับผม จะเป็นคนงานผูกเหล็กอะไรก็มีหมดนะครับ โรงงานใหญ่นะครับ ผมก็ประจำเครื่องกดนะครับ รถต่อก็มีเยอะครับ ครับบรรยากาศหน้างาน วันนี้เขาก็ล่อไปคนละ10ต้นอัพแล้วครับเนี่ยในเครื่องตอกนะครับผม นี่คงจะเป็นต้นสุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ คนละต้นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มันก็จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับผมเสาเข็มก็มาลงเยอะแล้วครับผม กองไว้เยอะๆอย่างนี้ ผมอยู่กลางดงเข็มอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็จมดินหมดแล้วครับ ไม่เหลือ ขนาดเมื่อวานนี้มาแล้วเป็น10กว่าเทรลเลอร์ก็ยังหมดนะครับ อย่างนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จมดินหมดนะครับผมไม่เหลือครับไม่เหลือ ครับรอต่อหนึ่ง สองสามสี่ สี่เทรลเลอร์ครับ ส่วนผมก็ วันนี้ได้สองต้นนะครับ นี่ก็ต้นที่สามเข้าตำแหน่งไว้แล้วนะครับ รอกดพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องนี้ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับผม